สวัสดีครับ JarStickerChiangMai นะครับ วันนี้ผมได้ทำรถพยาบาลเสร็จแล้ว1คัน เป็นสะท้อนแสงทั้งคันเลย ของฐิติกาลนะครับ ambulance ส่วนสีเหลืองนี่เป็นฟลูออเรสเซนต์นะครับ โลโก้เป็นงานพิมพ์ UV ลงบนท้องแสงเลย ใช้งานไปยาวๆทนๆกันชนเนาะนี้แต่ผมทำแถมให้ เพราะว่ากันชนสภาพมัน มีรอยเยอะไปหน่อย ผมเห็นแล้วก็เลยทำให้ อันนี้ปิดแฟลชนะครับปิดแสง รอบคันสวยงาม เดี๋ยวผมเปิดแสงดูอีกรอบนะครับว่าเวลากลางคืนมีความปลอดภัยขนาดไหน อันนี้นะจ๊ะ สนใจติดต่อได้ครับผม ร้าน บ้านๆข้างถนน เล็กๆริมทาง